กำลังให้กล้วย กล้วยน้ำว้าสุก เช้าเช้าบรรดาแม่ลูกอ่อนครับ เมื่อเช้าให้ลงมาแล้วนะเนี่ยแล้วก็เอากระถินผ้าให้ฟางเตรียมไว้ให้ ก็ให้ขึ้นกินบนโรงเรือนนะครับผม พอเริ่มสายหน่อยก็จะให้ขึ้นกินโรงเรือนแล้วสำหรับแม่ลูกอ่อนเรา ก็จะจะได้ให้ลูกกินนมเต็มที่ครับสำหรับแกะนะครับผม เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจเรื่องแกะ โทรมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นี่ครับ ครัวเรานะครับ ครัวท้องทุ่ง ปั่นขมุนสงเฉียงครับผม ต้มน้ำกาแฟ ทำกับข้าวนะครับผมอยู่ที่นี่หมด จบที่เดียวนะครับผม อิ่มหมดจบที่เดียวเลย แต่ให้ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับผมอืม หลังจากที่ลงกฐินให้แกะเสร็จนะ พะมุงเขียวเราก็จะ ยกขึ้นอย่างเงี้ยทำความสะอาดโรงเรือนเรียบร้อย บรรดาแกะ แม่ลูกอ่อนก็จะ อยู่บนโรงเรือนครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ เออ จะส่องขึ้นดูข้างบนหน่อยนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โห ลูกนี่ ยังแกะร้อยเลยเนาะ บึกเลยลูกเราเนี่ยน้ำนมดีมาก แกะสาวนะครับผม บึกเลย โอ้โห กลางคืนมาก็นี่ไงเสริมด้วยเนี่ย ฟางนะครับผม จัดให้ไม่เคยขาดนะครับ ชุดใหญ่ลงกิน ฟางจัดให้ไม่เคยขาด กินให้อิ่มกินให้อิ่ม โอ้โห แต่ร้องดีมากตัวนี้ ก็หลังจากที่ออกได้ประมาณสัก สิบหรือที่ยี่สิบวันนะก็จะจับสัตว์อีกรอบหนึ่งสำหรับแกะนะครับผม ก็จะไปเจอกันอีกทีก็โน่นแหละครับ ประมาณต้นเดือนมีนานะครับผม สำหรับแม่นี้จะไปออกอีกทีก็ตอนประมาณเดือนมีนานะครับ ออกไม่กี่วันนี้ ตัวผู้ยังเหมือนจะกวนๆกันแล้วนะพ่อพันธุ์เรา ไวครับ สิบห้าถึงยี่สิบวันนี้ก็จับสัตว์แล้ว เออกินดีจังเลย เรือนกระดานเรา เช้ามาก็เช็คดูได้นะว่ามีพยงพยาธิออกตามขี้ตามอะไรไหม ไม่มีก็ถือว่าปกตินะครับผมถ้ามีก็ทำพยาธิได้เลยแสดงว่าเยอะนะครับ อ่ะ นอนแล้วโอ้โหตัวเล็กนอนไปแล้ว